พิษณุโลก สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า เปิดเทศกาลห่มหมอกกอดหนาว เรื่องเล่าบนภู น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ท้าลมหนาวสัมผัสม่านหมอกและมวลพฤกษานานาพันธุ์บนภูสูง ในงานเทศกาลห่มหมอกกอดหนาว เรื่องเล่าบนภู น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลก ในพระราชดำริ อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ 22 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ นายชันชัยแสงสวัสดิ์ นายอำเภอชาติการ เป็นประธานเปิดเทศกาลห่มหมอกกอดหนาว เรื่องเล่าบนภู น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนในพื้นที่อย่างอเนกอนันต์ ผู้ทรงอุทิศพระวรกายและพระปรีชาสามารถในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรงส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลและยั่งยืน พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างอันงดงามแห่งความรักในธรรมชาติ ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พร้อมกับเป็นการเริ่มต้นของเทศกาลการท่องเที่ยวฤดูหนาวที่หลายคนต่างมองหาสถานที่พักผ่อนเพื่อสัมผัสอากาศหนาวและความงดงามของธรรมชาติ ท่ามกลางขุนเขา ชมพันไม้หายาก และเป็นจุดชมวิวหมอกยามเช้าที่งดงามอีกแห่งหนึ่งของภาคเหนือ นายจรัญ มากน้อย หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ เปิดเผยว่า ทางสวนได้จัดงานเทศกาลห่มหมอกกอดหนาว เรื่องเล่าบนภู น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์ เผยแพร่คุณค่าและความงดงามของพันไม้บนพื้นที่สูง อีกทั้งเป็นกิจกรรมเพื่อสนับสนุนบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาวท่ามกลางขุนเขา และมวลพฤกษานานาพันธุ์ และเรื่องราวของพื้นที่ประวัติศาสตร์ สำหรับในปีนี้จัดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงเดือนมกราคม 2569 โดยนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาวท่ามกลางขุนเขาและมวลพฤกษานานาพันธุ์ โดยสามารถเที่ยวชมพื้นที่ประวัติศาสตร์หลุมบังเกอร์บ้านร่มเกล้า ชมสวนกุหลาบกว่า 70 สายพันธุ์ กล้วยไม้ไทย กล้วยไม้ลูกผสมกว่า 300 ชนิด กุหลาบพันปี และสร้อยสยาม พร้อมชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกณจุดชมวิวค้อเดียวดาย ที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของประเทศไทย ลาว และ 3 จังหวัดได้แก่พิษณุโลก เลย และอุตรดิตถ์ ส่วนยามค่ำคืนสัมผัสอากาศเย็นพร้อมชมความงดงามของดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า บางวันมีทะเลหมอกสวยงาม ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็น 12 องศา สำหรับสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2549 ตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะพื้นที่ป่าต้นน้ำในเขตภูเขาสูงของภาคเหนือตอนล่าง
ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการรักษาความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้บนพื้นที่สูง เป็นศูนย์เรียนรู้ทางพฤกษศาสตร์ และเป็นสถานที่พักผ่อนเชิงนิเวศที่ประชาชนสามารถสัมผัสธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด